ความอยากนั่นแหละ
ก็คิดว่าดินที่นี่มันดีดีกว่าที่อื่น
ทำหลายๆอย่าง อืม
ผมคิดว่าเออเดี๋ยวคงโตแต่ปลูกแล้วเป็นอย่างนี้ครับ
พลิกล็อกไปเลย
ไม่น่าเชื่อ
จริงฉันก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่มันเป็นไปแล้ว
กิ่งตอนนะครับเนี่ยกิ่งตอน
จริงตอนนั้นเนี่ย
โอ้นี่ลงดินมาได้
แปดเดือน
แปดเดือนแล้วไม่น่าเชื่อได้แค่นี้
ได้แค่เนี้ย
แล้วก็บางต้นเริ่มยุบเสียแล้วใช่ไหม
ใช่ตายไปเองอ่ะ
เริ่มตายพี่เขาก็ดูแลอย่างดีนะแต่แต่ก็ยังไม่มีตัวใดสามารถปลดล็อกมันได้ โอเคก็ขออนุญาตเก็บข้อมูลไว้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มาช่วยพริกด้วย แล้วก็
มะกรูด
มะกรูดด้วยและมะนาวด้วย กิ่งพันกิ่งละสิบห้าบาท สูงประมาณศอกได้ไหม
ก็กิ่งกิ่งตอนนะพูดถึงแล้วก็
ต้นเลย
มันเฉพาะเป็นกิ่งขึ้นมาแล้วก็มีใบ อย่างเดียวเดียวอ่ะเดียวเดียวแบบนี้เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเป็นกิ่งตอนเนี่ยมีแต่แค่นี้แหละอันนี้มันเพิ่งมาแตกของมันเองไง
อืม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  อ๋อครับมีกิ่งเดียว
กิ่งเดียวกิ่งเดียวเลยเนี่ยกิ่งเดียวเนี่ยกิ่งแห้ง
แล้วก็มีรากตุ้มรากติดมา
อ่า
เราปลูกเลย
ปลูก
โหหลายเดือนเหมือนกัน
โอ้หลายเดือนปกติเขาห้าเดือนเขาตัดขายใบขายได้แล้ว
เริ่มแล้วใช่ไหมถ้าถ้าที่สมบูรณ์
ใช่ ใช่สมบูรณ์นะ
ตามสูตรเขา อันนี้เกินมาตรฐานแล้ว
เกินแล้ว
ได้ขายบ้างยัง
ยังเลย
โอ้โห สู้ให้เขาหน่อยนะ พี่นะสู้ให้เขาหน่อยนะ เออเอาโปรตีนผึ้งมาช่วยแล้ว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อ๋อความเจริญเติบโตไม่เท่ากันพี่ผมสังเกตบางต้นก็ไปนะ
ใช่ ใช่นะมัน
บางต้นก็ไปนะ แต่ไม่สม่ำเสมอ
ใช่เสมอ
นะปัญหาที่เราเห็นคือปลูกพร้อมกัน
พร้อมกันหมด
อัตราการเจริญไม่สม่ำเสมอใช่
ใช่พร้อมกันหมด
ก็ก็น่าจะ เป็นข้อมูล ให้เราดูได้บางต้นแคะแกรนถึงตายเลย
ใช่
อืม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  ดูน้ำในถังก่อน โหไม่เปลืองเลยอ่ะ ไม่เปลืองเลยอ่ะยังไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ ใช่เราใช้เป็นสเปรย์ไงโอ้ดีมากอ่ะ แล้วถูกตามหลักเป๊ะเลยต้องปรับหัวเป็นสเปรย์ละอองถึงจะดีที่สุด
จ้ะ
โอ้การแตกตัวของ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเนี่ย จะทำงานได้ดีอ่ะ นี่แค่ทดสอบใช้นะ เห็นรอยยิ้มแล้วอ่ะ เห็นก็แค่ทดสอบใช้เห็นรอยยิ้มแล้วคนมีบุญอ่ะผมก็มา เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวติดตามผลด้วย เห็นใส่หมวกเห็นใส่เสื้ออย่างนี้ไม่ใช่นะตอนนี้เริ่มจะอบอุ่นแล้วอะ เมื่อคืนโหนอนอยู่ในเต็นท์อะไรเนี่ยนึกว่าอยู่ต่างประเทศ ที่เนี่ย มาดูอุณหภูมิกดเข้าไปสิบสี่องศา ขยับขึ้นสิบห้าตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วแสงแดดมาแล้ว โอเคดูให้ติดตาเลยกันสภาพน่ะ ก่อนใช้หลังใช้นะ แปลงนี้มีพริก มีมะกรูด แล้วก็มีทุเรียนอยู่สาม
สาม
นู่นอะไร
เงาะ
เงาะด้วย
ห้าต้น
เงาะห้า ลิ้นจี่
สอง
ลิ้นจี่สอง แต่ที่บ้านน่ะพี่เขามีเยอะ ที่บ้านพี่เขามีเยอะ ปลูกรวมกันผสมผสาน โอ้โห มะกรูดเขาอย่างเงี้ยไปขายใบยังไง ดูดิ ขายใบยังไงอะ เนี่ยแคนเกอร์มันกินปึ๊บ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  น้ำเลี้ยงเสีย ดูดเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวก็แห้ง ลำเลียงส่งน้ำเลี้ยงไม่ได้เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวก็แห้ง นี่แหละ อาร์ ดี ช่วย ช่วยเกษตรกรของจริง งานวิจัยตัวนี้ ช่วยได้จริง ทำกันจริงๆติดตามผลงานไม่มีหนี จะบอกวิธีที่ถูกต้องและแม่นยำแบบได้ผลเท่านั้น ก็เก็บข้อมูลไว้ให้ดูให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูได้ชมกันแล้วกันนะถ้ามีโอกาสก็ แวะมาดู จะจะลงข้อมูลไว้ให้ศึกษาตามดูกัน ลดภาระ ลดต้นทุนน่ะ เขาชอบพูดกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเอาเข้าจริงๆเป็นไง ไม่ใช่อ่ะซ้ำฉันเข้าไปอีกใช่ไหม
จริง
โอ้ แทนที่จะได้เก็บเกี่ยวหูซื้อยาตัวหนึ่งตัวสองตัวสามแล้วร้านขายยาเขาก็บริการเราดีใช่ไหม
จริง
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะแก้เราก็นี่ เห็นไหม
ตัวนี้ไม่มีตัวนี้แทนได้
น่ะ สร้างงาน เออเนี่ยเขาก็แนะนำเราเราก็ไม่ทราบไง
เราก็ไม่ทราบ
แล้วก็เราเราเราเห็นพืชมันมีปัญหา เราก็ต้องวิ่งไปไปซื้อมาแก้ไขเขาว่าดีเราก็ดีแต่พอมาใช้แล้วไม่ใช่ตอบสนองไม่ได้นะ แก้ไม่ได้ก็เลยเป็นปัญหา นะครับของเกษตรกรเข้าไปทั้งเรื่องเอ่อร่างกายแล้วก็ต้นทุนที่สูงขึ้น ผลผลิตก็ไม่ได้ด้วย โอ้ นี่เป็นปัญหาใหญ่จริงๆนะครับ
จริง
ก็ก็ทุกทุกท่านก็ก็จะเห็นไปในทางเดียวกัน เพราะว่าจะเป็นปัญหาเรื่องต้นทุน แล้วก็ไอ้เรื่องสุขภาพที่เราโดนเคมีสะสมไปก็ยังอีกส่วนหนึ่งเนาะ
ใช่ยังมีส่วน
ใช่ไหมมันอยู่ข้างในเนาะบางคนโดนเคมีหนักสะสมนานก็
จริง
มีผลเนาะ
มีสิ
เออ
ตอนนี้ไม่เห็นผลหรอกตอนแก่เราไปแก่ไปแหละ
นะมันมันสะสมอยู่อยู่ในร่างกายอ่ะ
บางคนก็ไม่ถึงแก่หรอก
เห็นแล้ว
เห็น
เห็นไหม
เพราะว่าสุขภาพแต่ละคนไม่เหมือนกันไง
ใช่ไหมพอไปโรงหมอไปหาหมอก็บอกใช่ไหมมีผลจากคุณทำการเกษตรสะสมเคมีมันนำพาเข้าร่างกาย
อันเนี้ยเราไม่เราไม่รู้หรอกว่าเขาเข้าหาตัวเราตั้งแต่ตอนไหนอะ
เนาะ
จริง
เออ
ถ้ารู้อีกทีก็คือแย่แล้ว
ป่วยแล้วใช่ไหมเอาไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่
โอ้โหยิ่งนั้นยิ่งยิ่งซ้ำร้ายหนักอีกอะสุขภาพเสียด้วย ตัวนี้จะทำให้ตรงต้นตัวผลเอ่อต้นทุนต่ำนะแล้วก็ผลผลิตสูงนะครับมวลเอ่อความแน่นน้ำหนักของเนื้อผิวสวยผลสวยได้ราคาดีสุดท้ายเลยที่หนักที่สุดที่ชัดเจนเห็นสุดสุขภาพจะดีนะครับพืชสะอาดพืชออกดอกออกผลแล้วก็เราก็ดีมีความสุขเราก็ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะโอเคโทรมาสอบถามผมคุณประพันธ์ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สองโทรมานะแล้วก็จะผมก็จะลงลงแปลงไปพูดคุยไป before after เก็บข้อมูลแล้วก็ติดตามผลงานกันแล้วก็จะไปให้องค์ความรู้แบบได้ผลและถูกต้องนะครับโอเคครับวันนี้ผมฝากไว้แค่นี้แล้วก็ล่ำลากันแค่นี้ก่อนแล้วมีก่อนได้พบกันครับผมศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สองขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่พี่ครับอ่าเริ่มเห็นรอยยิ้มแล้วสู้ๆครับสวัสดีครับพี่ครับวันนี้รบกวนแค่สองคลิปครับบายนะครับบายครับสู้ๆแล้วพบกันใหม่